โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข เฟอร์เมนเต้เครื่องดื่มชารสน้ำผึ้งวินิก้าสูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร
ซื้อเฟอร์เมนเต้ชุดของขวัญวันเกษียณ ชาขาวเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์หนึ่งกล่องพร้อมชุดกาน้ำชาจากเฟอร์เมนเต้ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงคุยกับหมอนะคะ วันนี้คุยถึงโรคที่หลายคนต้องติดตามให้ดี เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าทุกบ้านต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของกระดูก โดยเฉพาะกระดูกพรุนและไปถึงกระดูกหัก ถ้ามีผู้สูงอายุในบ้านดิฉันเคยมีประสบการณ์คุณยาย กระดูกสะโพกหักค่ะ เพราะลื่นล้ม ผู้สูงอายุสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือการล้มแล้วกระดูกหัก เพราะว่าเขาบอกว่ามีโอกาสเสียชีวิตสูงมากเลยทีเดียว โอ้โห นั่นเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีคำแนะนำมาค่ะว่าเราจะดูแลผู้สูงอายุในบ้านเราอย่างไรไม่ให้ล้มและกระดูกหักได้นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กิจชัยลักษมีอรุโนไทยค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาออร์โธปิดิกคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
มาคุยเรื่องเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุจริงๆนะคะอาจารย์เรียกว่าครอบครัวของคนไทยเรามักจะอยู่รวมกัน
ครับผม
มีปู่ย่าตายาย
ใช่ครับ
พ่อแม่ผู้แก่เฒ่าร่วมอยู่กับลูกหลานนะคะอาจารย์
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราห่วงมากมักจะเตือนกันเสมอคืออย่าให้ล้ม
ครับ
ส่วนใหญ่สาเหตุของผู้สูงอายุที่ล้มเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
มีปัจจัยหลายอย่างมากนะครับ
ค่ะ
หลักๆก็คือเริ่มจากการสูง เมื่อเราสูงอายุเนี่ยครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อต่างๆก็เริ่มอ่อนแรง
อ๋อจริง
เริ่มมีข้อเสื่อม ปวดหลังปวดเข่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือโรคประจำตัวต่างๆที่ ที่ทำให้การเคลื่อนไหวต่างๆ หรือการทรงตัวมีปัญหา
อา
เช่น คนไข้บางคนเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ หรือเป็นพาร์กินสัน
อ๋อ
หรือสายตาไม่ดีนะครับ
ค่ะ อาสายตาไม่ดีเนาะตาฝ้าฟาง
ใช่ครับ บางท่านที่เล่าให้ผมฟังก็คือ เช่น เขากลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ค่อยได้ ต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยคราวนี้เข้าห้องน้ำบ่อยก็
โถ
ก็ไปลื่นล้มในห้องน้ำ
อ๋อ เพราะพื้นเปียก
ใช่ครับถูกต้องครับ
อา
รวม รวมถึงที่ ที่คุณหญิงว่าก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมภายในบ้านพื้นห้องน้ำเปียก
อ้อ
มีความลื่น มี มีสิ่งกีดขวางในทางเดิน นี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้สูงอายุเกิดการหกล้มในบ้านได้
อ๋อ ถ้าล้มแล้ว ล้มจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ อ่า หลังจากหกล้มเนี่ย คือถ้าไม่บาดเจ็บก็โชคดีไป
ค่ะ ค่ะ
การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นได้ตั้งแต่ฟกช้ำดำเขียวทั่วไปนะครับ
อา
หรือกระดูกหัก อันนี้ก็จะซับซ้อนขึ้น เช่นข้อมือหัก สะโพกหัก สันหลังหัก
อ้าวล้มแล้วยัน อา
ใช่ครับ มือยันแต่ผู้สูงอายุบางทีมือยันไม่ทันแล้ว
ข้อมือหัก
เพราะว่าเริ่มช้าก็จะเอาก้นลง
ก้นลง อาสะโพกหัก
ก็จะเป็นสันหลังกับสะโพก จริงๆแล้วเนี่ย สะโพกหักเนี่ยมันส่งผลระยะยาว
อา
ต่อต่อผู้สูงอายุเองก็คือจากการที่คนที่เคยเดินได้นะครับก็จะต้องนอนนอนติดเตียงถูกต้องครับถ้าถ้าไม่ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดเนี่ยถ้าติดเตียงถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคสะโพกหักเนี่ยก็ถึงชีวิตได้เช่นกันถูกต้องครับ
ค่ะ ติดเตียง ค่ะ โอ้โฮ มันไปไปใหญ่เลยเนาะ
ไปใช่ครับล้มทีเดียวเนี่ยบางทีคนไข้ชีวิตเปลี่ยนเลย
อ๋อ แล้วผ่าตัดไม่หายเหรอคะอาจารย์ผ่าตัด
ผ่าตัดได้ครับผ่าตัดได้ก็ก็คือกรณีที่กระดูกสะโพกหักเนี่ย
ผ่าตัดได้
อัตราการเสียชีวิตในหนึ่งปีนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้จากทั่วโลกนะครับข้อมูลทั่วโลกแต่ในกลุ่มที่รับการผ่าตัดเนี่ยอัตราการเสียชีวิตจะน้อยกว่า
ค่ะๆ อา
นะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะกังวลผู้สูงอายุผ่าตัด เพราะเราเคยได้ยินข้อมูล
ใช่ครับ
เฮ้ย ยาสลบน่ากลัวนะ
ใช่ครับ
วางยาไปฟื้นมาอัลไซเมอร์จำไม่ได้ <chuckles> เกี่ยวไหมอาจารย์
ครับ
หรือว่า
ครับ ก็
เป็น มีปัญหาระหว่างการผ่าตัดมา
อันนี้อันนี้เป็นเป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันครับคือในผู้ผู้สูงอายุเนี่ยโรคประจำตัวจะเยอะ
ค่ะ
ฉะนั้นทีมแพทย์ที่จะมาดูแลเรื่องของกระดูกสะโพกหักเนี่ยก็ต้องเป็นทีมที่
ทีมใหญ่
มีแพทย์ทีมใหญ่ถูกต้องครับมีทั้งหมอที่เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุโดยตรงหมอโรคหัวใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกก็คือเป็นส่วนหนึ่งหมอผ่าตัดก็ส่วนหนึ่งที่ช่วยในในในอยู่ในทีมนี้นะครับรวมถึงพยาบาลที่มีความชำนาญด้านผู้สูงอายุโดยตรงแล้วก็นักกายภาพบำบัด
ค่ะ อ๋อ อ๋อ เรื่องใหญ่เลยนะคะอาจารย์ทีนี้เวลาผ่าตัดกระดูกสะโพกมันเชื่อมต่อกลับมาได้เลยไหมอาจารย์?
ใช่ครับ ก็กระดูกสะโพกหักเนี่ยมีการรักษาสองวิธีครับคือวิธียึดยึดกระดูกกลับเข้ามาก็รอให้กระดูกสมานติดได้แต่ในกระดูกหักบางประเภทเราไม่สามารถยึดได้ก็เปลี่ยนข้อสะโพกเทียม
อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นการรักษาตามมาตรฐานนะครับ
อันนี้คืออยู่ในบนเงื่อนไขว่ากระดูกเดิมใช้ได้ด้วยเปล่า หรือเกี่ยวหรือมัน
อ่าถ้า
ถ้ามันพรุนมันเกี่ยวอะไรไหมถ้าเป็นผู้ผู้ใหญ่
กระดูกพรุนก็มีส่วนครับถ้ากระดูกพรุนเนี่ยการยึดยึดตึงกระดูกในบางครั้งมันก็อาจจะมีมีโอกาสเสี่ยงก็ถ้าในรายที่กระดูกพรุนมากหรือการกระดูกหักซับซ้อนมากก็จะพิจารณาทำเรื่องของการเปลี่ยนข้อสะโพกเทียม
อ๋อ ก็ต้องไปเปลี่ยนข้อ
ใช่ครับซึ่งการรักษาตอนนี้
ค่ะ
วิวัฒนาการเนี่ยการเปลี่ยนข้อเทียมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เรื่องใหญ่ละ
ค่ะๆๆ
ครับถ้าเราเตรียมตัวคนไข้ให้พร้อมมันก็ผ่าตัดได้รวดเร็วเนี่ยคนไข้ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ค่อนข้างดีครับ
อาเพราะว่าถ้าอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุมักจะมีภาวะกระดูกพรุน
ถูกต้องครับ
ไหมคะอาจารย์อะฮะ
ใช่ครับถูกต้อง
ค่ะ มันป้องกันได้ไหมคะอาจารย์?
กระดูกพรุนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นปัจจัยที่ผมว่าทุกคนน่าจะ จะต้องเจอหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นกระดูกบางเนาะในในในภาวะที่ผู้สูงอายุที่หมดประจำเดือนนะครับในผู้หญิงหรือผู้ชายที่ที่หมดฮอร์โมนเพศในวัยที่สูงอายุมากมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะๆ ค่ะ อาๆ ค่ะ
ก็การป้องกันจริงๆต้องเริ่มแต่สมัย วัยรุ่นสมัย
หนุ่มสาวอาค่ะ
สมัยยังเป็นหนุ่มสาวเนาะกินอาหารกินแคลเซียมให้เพียงพอออกกำลังกาย
ค่ะ อา
ที่ที่มีการลงน้ำหนักนะครับเพื่อเพิ่มมวลกระดูกให้กระดูกเราแข็งแรง
ค่ะ อา วิ่ง อย่างเงี้ยเหรอคะ หรือกระแทก
วิ่งหรือการเดินก็พอครับการใช้การเดินการเดิน
การเดินได้อยู่อา
step การอะไรต่างๆก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ ๆ
หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้การทานแคลเซียมถ้าถ้าคิดว่าทานอาหารไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ทานแคลเซียมทานวิตามินดีหรือการโดนแดดก็รับวิตามินดีธรรมชาติ
อืม ค่ะก็จะช่วยได้
ครับ
ช่วงนี้คนกลัวโควิดกินวิตามินดีกันเยอะหน่อย
กินวิตามินดีก็ดีนะครับ
ช่วยกินแคลเซียมเสริมเข้าไปด้วยจะได้คู่กันนะคะอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องคู่กันครับ
อา อายุเยอะไปแล้ว อืม ไม่ ไม่ทันแล้วใช่ไหมอาจารย์ทันไหม?
อายุเยอะไปก็ก็ต้องมาตรวจครับส่วนส่วนมากถ้าอายุสูงสูงอายุแล้วตรวจแล้วเจอเป็นกระดูกพรุนเนี่ยก็อาจจะมีการรักษาด้วยยา ยากลุ่มที่เป็นยาเฉพาะของโรคกระดูกพรุน
อืม
ก็จะเป็นยาต้านต้านการสลายกระดูก ยาเพิ่มการสร้างกระดูก อันนี้จะเป็นกลุ่มยาเฉพาะอีกที่ต้องให้ให้แพทย์เนี่ยเป็นผู้สั่ง แล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะแต่ถ้าเป็นยาที่เราทานเองได้ก็คือวิตามินดีกับแคลเซียมทานคู่กัน
ครับ พวก ใช่ครับ ถูกทานคู่กันถูกต้องครับหรือ
อ่าจะช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุนได้
หรือถ้าทานนมทานน้ำเต้าหู้ที่มีงาดำอย่างนี้ก็ช่วยได้นะครับ
โอ้โฮ ต้องทานเยอะไหมคะอาจารย์ ทานทุกวัน
ทานเยอะนะครับ ทานเยอะเพื่อให้ทานเยอะเลยครับ เพื่อให้ให้แคลเซียมได้ประมาณพันมิลลิกรัม
<laughs> อ๋อ ต้องทานเท่าไรคะอาจารย์ถึงได้ พันมิลลิกรัม
ถ้านมผมว่าสามแก้วไหมครับ
โอ้ เนอะ กินวิตามินดีกว่า <laughs> อาจจะ
สองถึงสามวิตามินดีกว่า ใช่ครับ
อาจจะเยอะ ถ้าเด็ก ๆ พอได้เนาะ
ใช่ครับ
เขากินกันแบบครึ่งลิตร ลิตรหนึ่ง
ใช่ครับ <chuckles>
ไอ้เราอายุมากแล้ว สาม แก้วไม่น่าจะ ไหวนะคะ มีอะไร
ครับ
อาหารประเภทที่เสริมแคลเซียม ก็คือพวกน้ำ
ใช่ครับ
น้ำนมถั่วเหลือง
นมถั่วเหลืองครับ แล้วก็พวกถั่ว
อ่า ถั่ว
นะครับ พวกถั่ว
ต้องเปลือกแข็งไม่แข็งอะไรเกี่ยวไหมอาจารย์
จริงไม่เกี่ยวนะครับ ถั่วทุกประเภทก็ค่อยมีถั่วลิสงได้ครับ
ถั่วลิสง ถั่วเขียว ถั่ว อ๋อได้หมดเลยอ๋อ
ใช่ครับได้ครับ
อย่างงั้นโอเค ถั่วแดง ถั่วดำ ทำขนมอะไรได้หมดอาค่ะ
ใช่ครับ ได้ครับ
พวกถั่ว มีอะไรอีกคะ
แล้วก็พวกอาหารทะเล
ค่ะ
ครับ
ทานเสร็จแล้วต้องไปเดินตากแดดนิดหนึ่ง
ถูกต้องครับ ตากแดดประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ช่วงภาวะแดดประมาณช่วงเวลาไหนดีคะ
ครับ แดดประมาณช่วงสายๆ
แต่ถ้าเกิดโชคร้ายล้มกระดูกหักจริง ปรึกษาคุณหมอ มีวิธีการในการดูแลรักษาได้มากมายหลากหลาย
หลายๆโรงพยาบาลมีมีโครงการในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มข้อสะโพกหัก
อา
โดยเฉพาะนะครับ โดยการผลักดันให้เกิดการดูแลอย่างองค์รวม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ให้ผู้ป่วยได้การผ่าตัดให้เร็วที่สุด
ค่ะ
ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
โอ้ สุดยอดสี่สิบแปด
ใช่ครับ
สองวันนี่เหรอคะอาจารย์
สองวันครับ มา มาโรงพยาบาลแล้วก็ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต้องได้รับการผ่าตัด
อ
พอืผ่าตัดเร็วเนี่ยมีการศึกษาแล้วพบว่าผลการรักษาดีกว่าการผ่าตัดช้า
ม ค่ะ
คือถ้าปล่อยให้ช้าไปเป็น สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน หรือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาก่อน
อืม
เช่นเกิดภาวะปอดติดเชื้อนะครับ ลิ่มเลือดอุดตัน
ค่ะ
หรือเกิดการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะแผลกดทับขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนผู้ป่วยเหล่านั้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนที่แย่ลงไปอีก บางคนก็เสียชีวิต
อ๋อ โอ้
ครับผ่าตัดเร็ว
นะคะ
แต่ว่าก็ต้องมีทีมต่างๆ ช่วยกันดูแลทั้งวิสัญญีแพทย์อายุรแพทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยกันดูว่าให้การปลอดผ่าตัดรวดเร็วเนี่ยมันปลอดภัย
ค่ะค่ะ ค่ะ
สำคัญคือความปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะ เอ๊ะ เวลาผู้สูงอายุล้มในห้องน้ำเนี่ย เรามีวิธีการ ควรจะอุ้มหรือพาออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องมีวิธีการ
ถ้าสมมติญาติไปเจอเนี่ยท่านร้องเรียกความความช่วยเหลือแล้วมีสติดีก็ถามท่านว่าเจ็บตรงไหน
ค่ะ อาค่ะ ๆ อะฮะๆ
ถามก่อนนะว่าเจ็บตรงไหนเจ็บถ้าถ้าแกบอกว่าเจ็บที่หลังหรือเจ็บที่สะโพกเนี่ยก็ไม่ควรเคลื่อนย้ายนะครับโทรเรียกรถพยาบาลหรือโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐบาลที่ใกล้บ้านให้ให้เขาไปรับ
อาๆ ค่ะ อย่าชะล่าใจ เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ล้มในห้องน้ำเออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายไปทายาหม่องอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะคะถ้าล้มอาการเจ็บปวดที่สะโพกหรือว่าหลังเรียกรถพยาบาลแต่ถ้าอาการเจ็บป่วยในบริเวณอื่นที่ไม่ได้อันตรายก็รีบพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าการดูแลยิ่งเร็วยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นเองวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กิจชัยลักษมีอรุโนไทยนะคะจากภาควิชาออร์โธปิดิกคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์พักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาหาอาหารทานกันบำรุงกระดูกกันดีกว่านะคะเอาละเดี๋ยว
ครับ ใช่ครับ ขอบพระคุณครับ
ปัน
กลับมาค่ะ
ทุกคนโปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา